เรื่องเล่าจากหลังไมค์ หลังไมค์ Entertainment ขอเสนอ สมิงพรายพันปี เสียงปืนแผดลั่นสนั่นพงไพรตามด้วยเสียงคำรามอันเป็นอัตลักษณ์ของเจ้าป่าขนสีเหลืองฟางคาดดำก้องสะท้อนกลับไปกลับมาจนหมู่นกกาซึ่งเริ่มจับคอนเตรียมนอนหลับพากันแตกตื่นตีปีกบินขึ้นฟ้าอย่างโกลาหลต้นตอมาจากเบื้องล่างกลางลานโล่งขนาดย่อมร่างไร้วิญญาณของนางปิ่นหญิงท้องแก่ลูกบ้านในการปกครองของผู้ใหญ่ทองคำ ผู้ใหญ่ทองคำพ่อบ้านเฉลียวแหลมถูกรบกวนการเป็นเหยื่อล่อเสือโคร่งใหญ่ตัวหนึ่งซึ่งไม่ใช่ตัวที่สังหารนางและชาวบ้านคนอื่นในช่วงสองสามอาทิตย์ที่ผ่านมานี้แต่เดิมบ้านเฉลียวแหลมมีความเป็นอยู่อันสงบสุขตามวิสัยบ้านป่าติดดอยทั่วไปมีบ้างที่ถูกรบกวนจากสัตว์ร้ายที่แหกป่าเข้ามาในหมู่บ้านถ้าว่าจำนวนครั้งก็น้อยแสนน้อยด้วยว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์การสำเนียกถึงอันตรายหรือสถานที่ซึ่งไม่ควรเข้าไปยุ่มย่ามนั้นย่อมมีอยู่ในจิตสำนึกเป็นปกติเป็นแต่ก็ช่วงสองสามอาทิตย์ที่ผ่านมาอยู่ไม่อยู่ความตายอันเกิดขึ้นจากคมเขี้ยวของเสือใหญ่พลันอุบัติขึ้นติดติดกันระยะเวลาไม่ถึงเดือนมีทั้งเด็กคนแก่และหญิงไร้ทางสู้ถูกกบคอลากเอาศพไปทิ้งไว้กลางป่าเป็นที่อุจจาตาและน่าอนาถร่วมสิบชีวิตมันผิดวิสัยเกินไปมันโหดเหี้ยมและทารุณเกินกว่าจะหาคำอธิบายได้จริงอยู่เองว่าเสือเป็นนักล่าที่อันตรายมันจะหาทางเอาตัวรอดโดยการล่าทุกอย่างเมื่อท้องหิวยิ่งเสือลำบากไม่ว่าจากอาการบาดเจ็บหรือชราตามอายุไข มนุษย์หนังอ่อนไร้เขี้ยวเล็บนั่นล่ะคือเหยื่อที่ล่าง่ายแต่ที่เกิดขึ้นตลอดช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมามันออกจะผิดธรรมดามากไปกระทั่งชาวบ้านซึ่งรอดชีวิตและตกอยู่ในความกลัวถึงกับใช้คำนิยามการกระทำของเสือโคร่งตัวนี้ว่าเป็นการล่าเพื่อแก้แค้นล่าเพื่อสนุกและล่าเพราะจิตสำนึกลึกๆของมันไม่ใช่สัตว์ป่าธรรมดาแต่เป็นเพราะถูกครอบงำโดยอาถรรพ์ป่าอันชั่วร้ายไปแล้วก็มี ผู้ใหญ่ทองคำอดีตพรานฝีมือฉกาจซึ่งปัจจุบันวัยเฉียดหกสิบปีต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ในฐานะพ่อบ้านลูกน้องออกตามรอยเสือโคร่งฆาตกรตัวนี้นับตั้งแต่เกิดเรื่องทว่าจนแล้วจนรอดร่องรอยที่มันทิ้งไว้กลับหายไปเอาดื้อๆลังทีตามกันเป็นวันๆข้ามเขาใหญ่เขาน้อยเป็นลูกๆจากที่เห็นว่ามันย่ำเท้าไปทางไหนกลับหายไปราวกับไม่เคยมีอยู่และจะเกิดเรื่องร้ายขณะที่คณะของผู้ใหญ่ทองคำรอนแรมอยู่กลางป่ากลับมาถึงหมู่บ้านก็พบศพซึ่งถูกสังหารอย่างโหดร้ายร่ำไปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำเอาอดคิดไม่ได้ว่าเสือใหญ่ตัวนี้ซึ่งวัดจากขนาดรอยเท้าแล้วคงมีไม่ต่ำกว่าสิบเอ็ดศอกความคิดแยบคายเจ้าเล่ห์เพทุบายอย่างร้ายเหลือหลอกล่อให้ผู้ใหญ่ทองคำนำคณะล่าซึ่งประกอบด้วยพรานฝีมือดีเรื่องสิบออกจากหมู่บ้านและมันจึงวกเข้ามาก่อความวุ่นวายในขณะที่บ้านเฉลียวแหลมไร้การป้องกันหนาแน่นอย่างที่ควรจะมี ที่สุดหลังเหยื่อรายสุดท้ายคือนางปิ่นหญิงท้องแก่ที่ถูกขบคอลากขึ้นจากห้วยท่ามกลางสายตาของชาวบ้านคนอื่นๆเมื่อเจนวานผู้ใหญ่ทองคำตัดสินใจไม่ไล่ตามอย่างที่เคยเป็นมาร่างไร้วิญญาณน่าทุเรศในตาของนางปิ่นไม่มีใครเข้าไปแตะต้องตามคำสั่งของพ่อบ้านเหล่าพรานผูกห้างบนคาคบสูงล้อมศพนางปิ่นเอาไว้ทุกทิศพินิจจากร่องรอยที่มันทิ้งไว้บนตัวศพและการซุกซ่อนโดยลากเอากิ่งไม้น้อยใหญ่มากุมร่างนางปิ่นเอาไว้แสดงให้เห็นชัดเจนโดยไม่ต้องสงสัยให้มากความว่านางปิ่นเป็นเหยื่อที่ถูกกระทำต่างจากเหยื่ออื่นๆมันจงใจเก็บนางปิ่นไว้เพื่อหวนกลับมากินอาจจะไม่กี่ชั่วโมงหรือไม่กี่วันข้างหน้าแต่ที่แน่ๆมันต้องกลับมากินไม่มีอย่างอื่นประสบการณ์หลายสิบปีที่เป็นพรานแบกปืนเข้าป่าของผู้ใหญ่ทองคำบอกเช่นนั้นนั่นเองการนั่งซากจึงเกิดขึ้นดังว่าค่ำคืนแรกของการนั่งซากผ่านพ้นไปโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเสียงแกรกกรากแว่วมาอยู่ด้านล่างเป็นระยะทว่าเกิดจากการคืบคลานเข้ามาหมายจะกัดแทะถึงร่างไร้วิญญาณซึ่งเริ่มส่งกลิ่นเฉพาะมวลอากาศอบอ้าวของนางปิ่นอันเกิดจากสัตว์กินซากตระกูลเหี้ยเท่านั้นวิแววของอะไรที่ใหญ่กว่าไม่มีเลยตกกลางวันยิ่งแล้วใหญ่ป่าดงพงพีเสียงเพียกตามวิสัยศพนางปิ่นนอนแน่นิ่งแขนขาเริ่มกางชี้อยู่เบื้องล่างทว่าเหล่าพรานซึ่งอดทนเกินกว่ามนุษย์มนาทั่วไปยังมองไม่เห็นสัตว์ตัวใดจะย่างกรายเข้าใกล้เกินกว่าครึ่งเส้นนี่แหละที่มันน่าประหลาดใจตลอดคืนหนึ่งกับอีกหนึ่งวันมีเสียงสัตว์กินซากวนเวียนเข้ามาใกล้บ้างไกลบ้างแต่กลับไม่มีตัวไหนกล้าพอที่จะเข้ามาถึงร่างเอาเนื้อไปกินเพราะเหตุใดพวกมันกระสากกินพรานบนคาครบรอบด้านงั้นหรือเป็นไปไม่ได้ทุกคนพรางกายอย่างแนบเนียนความสูงจากพื้นหรือก็เกินกว่าที่ลมจะตีกลับพัดเอากลิ่นมนุษย์ลงมาสู่พื้นเบื้องล่างฉะนั้นปัญหาที่ว่าตำแหน่งของพรานแต่ละคนถูกเปิดเผยจึงตีตกไปเมื่อเป็นแบบนั้นก็คิดไปได้อีกไม่กี่แง่และหนึ่งในนั้นคือเจ้าของซากนักล่าที่อุตส่าห์บุกไปถึงริมห้วยห่างจากหมู่บ้านเพียงไม่กี่นาทีเดินแอบอยู่แถวๆนั้นและคอยแผ่ตบะอันน่าหวั่นเกรงขู่ให้สัตว์ชนิดใดก็ตามที่เข้าไปกินซากหนีหางจุกตูดทำนองว่านั่นคือเหยื่อของกูไม่กินตอนนี้ใช่ว่ากูจะไม่กินเลยจะสะเอิดสะเหนือหน้าเข้ามาใกล้เจียวหนาหากเป็นเช่นนั้นจริงและมันซ่อนตัวอยู่ที่ใดกันเล่าใกล้ไกลเพียงไหนและการกระทำของผู้ใหญ่ทองคำรวมถึงพรานคนอื่นๆตกอยู่ในสายตาของมันหรือเปล่าทว่าอีกอย่างหนึ่งที่ติดอยู่ในใจของผู้ใหญ่ทองคำมาพักใหญ่ๆแล้วกำแพงโบราณที่ก่อล้อมเจดีย์ซึ่งโบราณกว่าของวัดประจำหมู่บ้านมันแปลกไปแต่อะไรที่ว่าแปลกเขาก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้ความกังขาที่ว่าพันมาลายหายไปเมื่อก่อนตะวันจึงพบเพียงไม่กี่อึดใจ ร่างลายเหลืองฟางคาดดำพลันปรากฏวับแวมแถบดงลึกทิศตะวันตกห่างจากซากนางปิ่นเพียงครึ่งเส้นชัดเจนมันมาแล้วและยังย่างเข้ามาใกล้ศพด้วยอาการระแวดระวังขั้นสุดค่อยๆจดจดจ้องจ้องย่องเข้ามาด้วยความเชื่องช้าจังหวะที่มันโผล่หน้าออกมายังลานโล่งนั่นเองผู้ใหญ่ทองคำถึงกับตาเบิกค้างเสือโคร่งก็จริงแต่มันเป็นคนละตัวขนาดเล็กกว่าเกือบครึ่งตัวผู้ใหญ่ทองคำเห็นถึงความผิดปกตินั้นจึงลดนกใคร่ครวญจนปวดขมองว่าจะเอาอย่างไรดีตัวที่เข้ากินซากเบื้องล่างนี้ไม่ใช่ตัวที่เขาต้องการจังหวะนั้นเองเสียงปืนจากพรานซึ่งนั่งซุ่มอยู่บนคาคบฝั่งตรงข้ามพลันลั่นขึ้นตามด้วยเสียงคำรามด้วยความเจ็บปวดของเสือโคร่งด้านล่างป่าไม้ราบเป็นแถบเนื่องจากการดิ้นรนกระเสือกกระสนของมันก่อนจะสิ้นใจตายในเวลาต่อมาผู้ใหญ่ทองคำสบถอย่างหัวเสียป่าแตกแล้วไอ้ที่ยิงนั้นก็เป็นคนละตัวกันตะโกนบอกพรานคนอื่นๆว่าไม่มีประโยชน์แล้วที่จะนั่งซากต่อไปจากนี้หากไอ้หรืออีไลตัวต้นเรื่องยังซุ่มดูอยู่ไม่ห่างมันคงรู้ตัวและหนีไปแล้วอย่างไม่ต้องสงสัยอึดใจต่อมาท่ามกลางความสลัวรางเมื่อแสงสุดท้ายของวันกำลังจะหมดลงไฟฉายหลายกระบอกส่องเป็นลำสัตว์ทับร่างที่นอนแน่นิ่งของเสือโคร่งเคราะห์ร้ายขนาดของมันมีเพียงเจ็ดศอกเท่านั้นเป็นตัวเมียเขี้ยวเล็บสมบูรณ์ร่างกายไร้รอยบาดแผลฉกรรจ์อันบอกว่าจะเป็นเสือลำบากจนต้องเบนเข็มมาล่ามนุษย์เท่านี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับสรุปได้ง่ายๆว่านี่คือไม่ใช่เสือฆาตกรตัวนั้น เอ้ย มันจะเหลวอีกหรือเปล่าเนี่ยผู้ใหญ่พรานเอิบหนึ่งในพรานที่ผู้ใหญ่ทองคำไว้ใจครวญเครือ ฉันขอโทษทีนะผู้ใหญ่ที่ที่ฉันอยู่มันคับแคบเกินกว่าจะยั้งมือทันพอเห็นเป็นลายคาดมาแบบเนี้ยเล็งต้นคอได้ก็เหนียวไกลเลยฉันคิดว่าไม่มีใครเห็นซะอีกจึงพากันนิ่งเงียบเป็นนานสองนานฉันไม่ได้ตั้งใจทำให้เสียเรื่องจริงๆนะพรานมิ่งกล่าวก็เป็นพรานหนุ่มไฟแรงเรื่องปืนความแม่นยำนั้นหาตัวจับยากแต่ความเฉลียวตามวิสัยพรานและอาการช่างใจพินิจเหตุการณ์กับน้อยจนแทบจะเรียกว่าเป็นพรานหูหนาตาเลอผู้ใหญ่ทองคำได้ยินเช่นนั้นก็อดใจอ่อนกับความซื่อนั้นไม่ได้ถอนใจยาวกล่าวจากใจจริงว่านี่ไม่ใช่ความผิดของใครทั้งนั้นจะว่าไปก็ดีแล้วที่พรานมิ่งเลือกสังหารมันเสียเกิดการลิ้มลองรสเนื้อมนุษย์ครั้งนี้ยังอาจจะส่งผลให้อีไลมันติดใจขึ้นมามิเป็นการเพิ่มความเสี่ยงให้ชาวบ้านระแวกนี้ขึ้นอีกหรือฉะนั้นขอพรานมิ่งอย่ากังวลใจเกินไปนักนี่นับเป็นการกระทำที่ดีแล้วอย่างหนึ่ง เออเอาศพอีปิ่นกลับหมู่บ้านคืนนี้เลยสักไอเสือโคร่งนั้นด้วยไปถึงแล้วค่อยหาวิธีรับมือกันต่อไป ผู้ใหญ่ทองคำว่าจังหวะนั้นเองในทิศทางอันเป็นที่ตั้งของหมู่บ้านบังเกิดเสียงสับเท้าระคนหอบเหนื่อยของมนุษย์แว่วเข้ามาด้วยความรวดเร็วไฟฉายทุกกระบอกจับไปยังจุดนั้นติดใจไม่ใหญ่ไม่น้อยใครคนหนึ่งพลันโผล่หน้าออกมาพร้อมเสียงตะโกนเตือนว่าอย่ายิง อย่ายิงนี่ฉันเองไอ้เฉิมลูกพ่อฉายมาที่นี่เพราะมีเรื่องอยากจะบอกลุงทองดีแกอยู่ที่นี่ด้วยหรือเปล่า โอ้ข้าอยู่ที่นี่มีอะไร ผู้ใหญ่ทองคำถาม พ่อฉันให้มาบอกนะจ้าท่านนั่งจับยามดูพบที่อยู่ของเสือร้ายฆาตกรแล้วอยู่ไม่ไกลมันเป็นเสือผีเสือเจนพ่อบอกให้ฉันมาพบผู้ใหญ่ให้พาไปสมทบแกที่ต้นห้วยแกบอกว่าต้องใช้ทั้งอาคมและความแม่นยำในการยิงถึงจะกำจัดมันได้อย่างใดอย่างหนึ่งไม่มีทางสำเร็จแน่ๆได้ยินเช่นนั้นแน่นอนว่าตัวผู้ใหญ่ทองคำย่อมไม่รีรอสั่งการให้พรานคนอื่นๆนำร่างของนางปิ่นกลับเข้าสู่หมู่บ้านส่วนตนจะไปกับไอ้เจิมเพียงลำพังจังหวะนั้นพรานเอิบรั้งแขนพ่อบ้านออกมาสนทนากันยังจุดที่ห่างจากคนอื่นๆเป็นการส่วนตัวเนื้อความก็ไม่มีอะไรมากไปกว่าให้ผู้ใหญ่ทองคำชั่งใจก่อนสักนิดดีหรือไม่ด้วยจากที่ฟังไอ้เอิบพูดมามีหลายอย่างที่ไม่ชอบมาพากลพ่อหมอฉายเป็นหมอจอมอาคมที่คนในหมู่บ้านนับถือนั่นก็เรื่องจริงความเก่งกล้าเรื่องจับยามสามตานั้นไม่มีใครจะเกินหน้าแกนั่นก็จริงอีกแต่อยู่ไม่อยู่ไอ้เอิบโผล่มายังสถานที่แห่งนี้ทั้งๆที่ผู้ใหญ่ทองคำสั่งนักหนาว่าห้ามผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้ามายุ่มย่ามมันชวนให้ตังหงิดใจไม่ใช่น้อยอีกอย่างฟังจากปากที่ไอ้เฉิมว่าจุดที่มันบอกต้นห้วยอยู่ไกลจากลานกว้างที่ยืนอยู่นี้ร่วมกันสองสามชั่วโมงเดินและยิ่งไม่ต้องพูดถึงว่าห่างไกลจากหมู่บ้านอีกเป็นเท่าตัวแต่เฉิมกลับเดินกลับไปกลับมาด้วยตัวเปล่าไร้อาวุธมันดูไม่ผิดวิสัยไปหน่อยหรือ อย่าไปเลยผู้ใหญ่อย่างน้อยกลับหมู่บ้านจัดกำลังกันใหม่ค่อยไปไม่น่าสายเกินแก้หรอกถ้าให้ผู้ใหญ่ไปกับมันแบบเนี้ยฉันใจไม่ค่อยดีอีกอย่างดูสภาพไอ้เฉิมซี่ผู้ใหญ่มันพรานเอิบว่าผู้ใหญ่ทองคำเองก็ใช่จะไม่เข้าใจถึงเจตนารมณ์ที่แฝงอยู่ในรูปประโยคนั้นเขาเองก็ใช่จะเป็นพวกผีผลามทำอะไรแบบไม่คิดเสียเมื่อไหร่จึงโพล่งทะลุกลางป้อง ข้ามีแผนคอยหลังข้าสักครึ่งชั่วโมงเองกับไอ้มิ่งตามไปห่างๆข้าจะทิ้งร่องรอยเอาไว้ให้ขืนตามไปแบบประเจิดประเจ้อมีแต่จะทำให้รู้ตัวกันแล้วก็เหลวอีกเท่านั้นเอง หมายความว่า ก็ดังที่เองคิดนั่นแหละข้าเองระแคะระคายเรื่องนี้มาพักแต่แล้วเหมือนกัน เมื่อหาข้อสรุปได้เช่นนั้นแม้จะไม่เต็มใจเท่าไหร่นักแต่พรานเอิบก็จำต้องยอมปล่อยเลยตามเลยนำคณะพรานแบกร่างซึ่งน้ำหนักเพิ่มขึ้นและกลิ่นแรงของนางปิ่นกลับหมู่บ้านโดยไม่บอกใครเลยว่าหลังจากนี้อีกไม่กี่สิบนาทีตนและพรานมิ่งจะขอแยกทางตามผู้ใหญ่ทองคำไปส่วนจะใช้ข้ออ้างแบบใดนั้นต้องใช้เวลาในการคิดสักหน่อย ตัดภาพมาทางผู้ใหญ่ทองคำในเมื่อไอ้จำเป็นผู้มาตามตัวซ้ำยังระบุจุดหมายปลายทางได้แน่ชัดผู้ใหญ่บ้านจึงยกตำแหน่งผู้นำทางให้แก่มันไปทั้งสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมจึงรู้แน่ชัดว่าจุดที่พ่อหมออำรอคืออยู่วังไทรส่วนหนึ่งของต้นห้วยซึ่งอยู่ไกลมิใช่น้อยวังไทรเป็นสถานที่อึบทึบอึมครึมที่ได้มาจากความประหลาดของภูมิประเทศต้นไทรน้อยใหญ่หลายสิบทั้งซ้ายขวาของตลิ่งสองฟากน้ำพร้อมใจพากันโน้มเข้าหากันมิหนำซ้ำกิ่งก้านสาขายังเกี่ยวเลี้ยวพันรัดเอาไว้จนหนาแน่นนั่นเป็นสาเหตุของความร่มครึ้มจนเกินไป จนกลายเป็นสงัดเงียบดังที่อยู่ของผีสางปีศาจร้ายผนวกเข้ากับห้วยตอนนั้นลึกหลายเมตรลำซางขนาดใหญ่ที่ต้องใช้หลายคนแบกปักลงไปยังไม่ถึงก้นบึ้งมันยิ่งเพิ่มระดับความน่ากลัวของที่นั่นให้เพิ่มขึ้นเป็นเท่าทวีฉะนั้นแล้วมันจึงดูไม่แปลกเลยหากจะมีบางสิ่งบางอย่างใช้เป็นที่พำนักระหว่างการเดินทางความเงียบรอบกายอันเป็นไปตามวิสัยของไพรพนายามราตรีเริ่มทวีความอึดอัดขึ้นมาเป็นลำดับผู้ใหญ่ทองคำเจนกับสภาพเช่นนี้รู้ดีว่าอีกไม่กี่นาทีหรือวินาทีข้างหน้าบางอย่างจะพรวดออกมาจากราวป่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งให้ต้องตกอกตกใจกันเป็นแน่และทุกอย่างก็เป็นไปแบบที่เขาคิดทันทีที่กระสุนลูกซองชนิดพิเศษอาศัยรังเพลิงหักคอปืนเพื่อขึ้นนกพร้อมยิงตามวิสัยลูกซองเดี่ยวนกในป่าทึบด้านซ้ายพลันแตกโรมไอ้จำทิ้งลายลูกชายพ่อหมอจอมอาคมเวียดร้องลั่นเสียงแหลมปานหญิงสาวเจอแมลงสาบตัวเท่ากะลามะพร้าวผู้ใหญ่ทองคำตวัดปืนขึ้นเล็งไปยังเงาตะคุ่มขนาดจมย่อมทันทีทันทีเช่นกันด้วยประสบการณ์ทว่าในชั่วขณะนั้นนิ้วชี้ขวายังไม่สามารถเหนี่ยวไกส่งกระสุนออกไปได้เพราะยังจับจุดไม่ถูกว่าส่วนใดเป็นส่วนใดสันดานพรานจะยิงสัตว์ใดที่อันตรายต้องเอาให้อยู่ในนัดสองนัดแรกฉะนั้นถ้าจะเจอแล้วยิงเลยเสียเมื่อไหร่ต้องหาจุดตายก่อนเป็นอันดับแรกและอีกอย่างที่สำคัญยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดไอตัวข้างหน้าขนาดตัวมหึมามันคือสัตว์ประเภทไหนกลิ่นสาบที่ตลบอบอวนฝูงนั้นชัดเจนว่าเป็นเสือแน่ๆแต่เสือพันธุ์ไหนกันเล่าที่มีลักษณะเป็นก้อนกลมดิกเช่นนี้ เสี้ยววินาทีต่อมาผู้ใหญ่ทองคำมีอันต้องสะดุ้งตาเบิกค้างช่วงแขนกำยำล่ำสันปกคลุมไปด้วยขนยืดยาวออกมาร่วมกวาตรงเล็บจิกลงดินรุนแรงพื้นดินสะเทือนเลื่อนลั่นจากแสงจันทร์ที่เริ่มฉายวาวมาจากด้านบนส่องชัดถึงสีสันของเส้นขนที่ปลิวไสวตามแรงลมสีเหลืองคาดดำแซมด้วยขาวหม่นนำมาอัตลักษณ์ของไอ้ลายไม่มีผิดแน่ไม่จำเป็นต้องรอช้าอีกต่อไปในเมื่อเห็นชัดถึงทิศทางว่าเบื้องหน้าเบื้องหลังอยู่ตรงไหนปากกระบอกลูกซองเดี่ยวเล็งมุมมืดในส่วนที่เหนือจุดที่คาดว่าเป็นไรแล้วเหนี่ยวไกทันที เสียงปืนสนั่นลั่นก้องไปทั่วทั้งราวป่าร่างมหึมาซึ่งยังกดเป็นก้อนกลมมีอาการสะท้อนเล็กน้อยผู้ใหญ่ทองคำกระโจนเบี่ยงข้างหลบเข้าหลังต้นไม้ใหญ่ไม่ทราบชนิดซึ่งยืนต้นคู่กันอยู่ไม่ห่างนักเร่งหักลำกล้องยัดกระสุนนัดใหม่เข้าไปด้วยความชำนาญจะเป็นอาถรรพ์แบบใดจะเป็นปีศาจชนิดไหนก็ช่างแต่กระสุนที่ปลุกเสกเองจนเข้มขลังตามตำราที่ร่ำเรียนมาอานุภาพของมันเองก็ไม่น้อยหน้าเช่นกัน และแล้วไอ้ก้อนกลมๆก็แสดงอำนาจด้วยการคำรามลั่นต้นไม้ต้นตอกจะน้อยใหญ่แค่ไหนมีอันสั่นสะท้านราวกับมีชีวิตและกำลังถันค้ำต่อตบะบารมีของมันนั่นไม่ทำให้ผู้ใหญ่ทองคำสะดุ้งสุดตัวกระโจนถอยหลังเท่ากับเรื่องที่ว่าต้นไม้สองต้นที่ใช้เป็นที่กำบังมันขยับออกจากที่และทีเดียวเป็นต้นทางซ้ายยกขยับแล้วทิ้งลงจนพื้นสะเทือนต่อมาเป็นทางด้านขวาซึ่งกระทำในทำนองเดียวกันและอีกอึดใจต่อมาทั้งสองต้นก็ขยับเขยื้อนเบี่ยงไปไกล การเคลื่อนไหวแบบนี้ไม่ผิดไปจากการก้าวของมนุษย์ผู้ใหญ่ทองคำมองไล่ขึ้นไปเรื่อยๆกระทั่งได้พบความจริงที่ว่ามันไม่ใช่ต้นไม้แต่เป็นเปรตเปรตซึ่งมีเครื่องปกปิดร่างกายเป็นผ้าเหลืองผืนใหญ่พอจะคลุมกระท่อมให้มิดทั้งหลังได้แต่ติดเก่าคร่ำคร่าสกปรกมอตอเท่านั้นเอง โอ้ชิบหายละเป็นเปรตมาทำอะไรอยู่กลางป่าแบบนี้วะโน่นไม่ไปดูที่วัดโน่น ราวกับนั่นเป็นการตอบรับหรือเสียงจากเปรตร่างสูงใหญ่ก็มีปานสิ้นสุดเสียงนั้นลมบวบใหญ่ก็พลันอุบัติขึ้นทางเบื้องหน้าผู้ใหญ่ทองคำรู้ได้ในบัดนั้นใช่แล้วเขาลืมไปเสียสิ้นว่ายามนั้นตนกำลังเผชิญหน้าอยู่กับอะไรบิดไปเพียงเส้นยาแดงผ่าแปดต่างว่าประสาทสัมผัสไม่ดีพอคงไม่สามารถโยกกายหลบกรงเล็บที่เวียงฟาดเข้าใส่ไม่ได้เวลานี้ไอ้ก้อนกลมๆมีเพียงขนสีฟางยืดตัวขึ้นเต็มที่ลักษณะของมันคือมนุษย์และสัตว์ผสมกันปนเปอยู่ยืนสองขากางแขนในแบบมนุษย์ทว่ารูปร่างกลับเป็นสัตว์หากจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพก็เป็นมนุษย์หมาป่าดังในภาพยนตร์ต่างๆนั่นเองดวงตาของมันแดงบ้าเปื้อเรืองดังมีแสงในตัวเองเพียงได้เห็นสภาพของมันผู้ใหญ่ทองคำมีอันนิ่งอึ้งตะลึงแข็งดังปูนปั้นมาสำเนียกได้เมื่อมีเสียงตะโกนก้องจากจิตใต้สำนึกว่าให้หลีกไปอีกทางเสียสิไอ้โง่ประเดี๋ยวก็ตายหาเท่านั้นเองสองขาจึงมีเรี่ยวแรงให้ดีดตัวกระโจนหลบไปอีกทางครั้งนี้การกระโจนหาและวาดกรงเล็บของมันจึงพลาดไปอีกผู้ใหญ่ทองคำทิ้งตัวลงพื้นในท่านอนหงายลูกซองลดลงกำไว้ในระดับเอวเหนี่ยวไกใส่อีกนัด คราวนี้เห็นชัดเจนว่ากระสุนประทะเข้าเต็มสีข้างถึงกับผงะให้อุรกายผงะไปด้านหลังการสับเปลี่ยนกระสุนเป็นไปด้วยความรวดเร็วทว่าจังหวะที่ทันกายลุกขึ้นพันมีการรัดร่างกอดเอาไว้จากทางด้านหลังพร้อมกับเสียงหายใจฟืดฟาดและเสียงครางเครือแก้วเสียงไม่ใช่ใครไอ้ชมนั่นเอง มึงทำอะไรวะไอ้ชมเดี๋ยวก็มองแบบแพ็คคู่เท่านั้น มึงจะต้องเป็นเหยื่อของพ่อกูไอ้เฉิมซึ่งไม่ทราบได้เวลานั้นมันถูกสิงสู่อยู่ด้วยสิ่งใดคำรามได้เพียงเท่านั้นก็มีอำนาจสะบัดหงายผู้ใหญ่ทองคำหาใช่เป็นพวกมือใหม่เส้นรายการโต้ตอบเมื่อถูกพันธนาการทั้งคนทั้งผีล้วนรับมือได้เป็นอย่างดีอยู่แล้วค้อมศีรษะไปด้านหน้าแล้วเบี่ยงกลับมาด้านหลังกระแทกเข้ากึ่งปากกึ่งจมูกเต็มแรงเล่นเอาเลือดกระจาย ผู้ใหญ่หมอบลงจังหวะนั้นเสียงอันคุ้นเคยตะโกนเตือนมาจากทางใดผู้ใหญ่ทองคำมิอาจระบุไปได้แต่ที่แน่ๆเขาทิ้งตัวลงหมอบกับพื้นตามที่บอกอย่างว่าง่ายทั้งที่ไอปีศาจครึ่งคนครึ่งเสือนั้นย่างสามขุมเข้ามาหาเขาควรจะระเบิดกระสุนใส่เพื่อสร้างระยะห่างแต่ใจมันสั่งให้เชื่อเสียงนั้นเสียแล้วจะปลอดภัย ตามนัดสอนดังสนั่นลั่นป่ามาจากทางด้านหลังต่อมาเป็นพรานเอิบและพรานมิ่งที่เข้ามาสอดแขนประคองผู้ใหญ่ทองคำให้ลุกขึ้นมองไปก็เห็นว่าอีกคนที่ตามมาด้วยพ่อหมอฉายนั่นเองทว่าดูสภาพแล้วสะบักสะบอมเจียนไปเจียนอยู่น่าเป็นห่วง จัดการมันก่อนผู้ใหญ่มันเพิ่งหลุดจากสะกดฉันมาได้ไม่นานตอนนี้ยังทัน หมอฉายว่าเจือหอบแม้จะยังไม่เข้าใจมันที่ต้องกำจัดเป็นตัวอะไรและที่ว่าหลุดมาจากสะกดนั้นหมายความว่าอย่างไรแต่จะอย่างไรก็ตามแม้ไม่ต้องบอกกันก็ต้องทำเช่นนั้นอยู่แล้วกระสุนอาคมซึ่งพกมาด้วยร่วมสิบปลอกบรรจุยัดหักลำและยิงใส่ตามจุดตายต่างๆที่เผยให้เห็นพรานเอิบก็ระดมยิงใส่เช่นกันแต่ที่ได้น้ำได้เนื้อสุดเห็นจะมาจากฝีมือของพรานมิ่งรายนั้นยิงน้อยยิงช้าแต่ยิงราวกับจับวางทุกดอกไม้ตาได้ตาไม้กกหูได้กกหูไม้ตรงไหนได้ตรงนั้น พรานมิ่งเอานี่ไป หมอชายบอกพร้อมโยนย่ามขนาดเล็กให้หนึ่งใบภายในบรรจุกระสุนอาคมเช่นกันโดยว่าทุกนัดที่เขายิงใส่มันไม้จุดตายแต่กระสุนปืนไร้อานุภาพไม่รุนแรงมากพอนั่นละหมอชายจึงต้องยื่นเครื่องมือช่วยให้มันได้ผลดียิ่งขึ้นอีกแรงคราวนี้ปีศาจร้ายจำต้องพบกับความร้ายกาจของมนุษย์บ้างคณะของผู้ใหญ่ทองคำยิงไปชนิดหูดับตับไหม้ฝ่ายหมอชายก็หอบสังขารลากสายสิญจน์ซึ่งผูกเอาไว้ล้อมกรอบกันปีศาจร้ายซึ่งยามนี้ทำท่าจะหนีท่าเดียวนับตั้งแต่หลุดจากการสะกดมาเอาแต่เข่นฆ่าด้วยความสนุกถูกตามล่าด้วยกลุ่มพรานโง่เง่าไร้พิษสงใครจะไปคิดว่ากลุ่มพรานที่ตนคิดว่าโง่มันจะร้ายกาจถึงเพียงนี้หลังสายสิญจน์ผูกล้อมจนไร้ช่องว่างหมอชายจึงเริ่มพิธีโดยไม่รอถามว่าคนอื่นพร้อมหรือไม่น้ำมนต์ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเจ้าตัวซุกซ่อนเอาไว้ส่วนใดสาดซัดใส่ปีศาจร้ายบังเกิดเสียงฟูพร้อมด้วยควันขโมงตลบอบอวนจนแลดูคล้ายหมอกหนาตัวปีศาจร้ายเองก็กรีดหวีดร้องสุดเสียงอย่างน่าเวทนาคณะของผู้ใหญ่ก็ยิงไปพ่อหมอชายก็สาดไปสวดไปปีศาจร้ายก็หวีดร้องไปกระทั่งพักใหญ่ๆทุกอย่างจึงสงบลงปีศาจร้ายร่างกายกำยำสูงดังยักษ์ปักหลั่นหายไปเหลือทิ้งไว้เพียงรูปปั้นสมิงพรายขนาดเท่ากำปั้นนั่นเองผู้ใหญ่ทองคำจึงถึงบางอ้อไอ้ที่ค้างคาใจเจดีย์ใหญ่มีบางสิ่งที่แปลกไปที่แท้คือสิ่งนี้รูปปั้นขนาดเท่ากันซึ่งตั้งเอาไว้แปดทิศมันหายไปหนึ่งตัวและเวลานี้มันอยู่ที่นี่ โอ้ยจบเรื่องทันที หมอฉายว่าต้นตอของเรื่องร้ายที่เกิดขึ้นร่วมหลายอาทิตย์ที่ผ่านมาเกิดจากสะกดที่ลงเอาไว้ยังรูปปั้นสมิงพรายทั้งแปดตัวเกิดเสื่อมแท้ที่จริงแล้วรูปปั้นที่เห็นนั้นหาใช่ตุ๊กตาที่ปั้นเอาไว้ให้ดูน่าเกรงขามเท่านั้นภายในยังประจุดวงวิญญาณของพญาสมิงเอาไว้ถึงแปดตนผู้ที่สะกดเอาไว้คือจอมขมังเวทผู้ก่อตั้งหมู่บ้านวิญญาณพญาสมิงทั้งแปดได้มาจากการปราบปรามและขังเอาไว้เมื่อก่อนตั้งหมู่บ้านจึงจับยัดลงในรูปปั้นเพื่อให้ปกป้องเจดีย์ใหญ่ซึ่งด้านใต้เต็มไปด้วยทรัพย์สมบัติมากมายและฝากฝั่งหน้าที่ให้ปกป้องหมู่บ้านไปด้วยในขณะเดียวกันและมันทำหน้าที่นั้นมาร่วมร้อยปีพันปีมาแล้วอาจจะเป็นเพราะถึงเวลาหรือการกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งที่ทำให้การสะกดคลายตัวออกเดชบุญว่ามีเพียงตัวเดียวเท่านั้นเรื่องร้ายจึงเกิดขึ้นเพียงเท่านี้ตัวไอ้เฉิมเองทำตามหน้าที่ที่พ่อให้ออกตามหาผู้ใหญ่ทองคำเพื่อแจ้งเหตุแต่ระหว่างทางเกิดไปเจอเข้ากับปีศาจร้ายจนถูกครอบงำหลอกล่อเอาผู้ใหญ่ทองคำไปกินเสียโชคดีที่ไม่สำเร็จอย่างปีศาจร้ายหมายใจเอาไว้ และเรื่องที่ผู้ใหญ่ทองคำระแคะระคายคือกิริยาของไอ้เฉิมมาดูไม่เป็นตัวของตัวเองในบางครั้งตัวมันเป็นลูกหมอผีที่กลาดกลัวความมืดยิ่งกว่าสิ่งใดทว่าตั้งแต่เกิดเรื่องไม่กลับออกป่าเพียงลำพังนับครั้งไม่ถ้วนนั่นเองผู้ใหญ่ทองคำจึงคาดไปก่อนแล้วว่าไอ้เฉิมนี่ละตัวการมันคือสมิงแต่ว่าที่ไหนได้มันเป็นเพียงแค่ถูกครอบงำเท่านั้นเองซึ่งนั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเรื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้หลังจากการข่มกำลังกันจนปีศาจร้ายกลับเข้าสู่ไปอยู่ในสะกดมันก็ถูกนำไปไว้ที่เดิมเพิ่มเติมคือได้สะกดซ้ำให้เข้มขลังขึ้นป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยเดิมอีกและจากนั้นบ้านเฉลียวแหลมก็อยู่ในความสงบสุขตลอดมาในช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น